อันนี้แบบสุขาภิบาลก็จะเป็นรายการประกอบแบบนะครับ อันนี้ก็จะเป็นแบบแปลนแล้วนะครับทีนี้ก็ ไปเอาไอ้นี่มา grid line มาวาง มันไวเพราะว่าเราไม่ได้เขียนทุกอย่างครับ เรา จะเขียนก็เท่าที่จำเป็นนะครับ หลักๆแล้ว เราเขียน 3D เขียนใน SketchUp นะครับ จัดซีน เรียบร้อย ทีนี้หลักการ ผมก็เหมือนเดิม ผมก็จะมาเอาเนี่ยสัญลักษณ์ในหน้านี้แหละครับ ก็ ungroup ไป นะครับ อันเนี้ยผมก็ทำไว้2แบบแนวตั้งแนวนอน มันขึ้นอยู่ความเหมาะสมของหน้ากระดาษ จริงๆ อันนี้ก็ใช้แนวตั้งได้ครับอยากแบบแปลนมานะครับวางข้างแต่ แล้วแต่นะครับ ศิลปะของใครของมันนะครับ ตัวนี้ เอาถังบำบัดไป เอาไว้ ผมไว้ตรงๆเลย สมมติผมไว้ตรงๆ วางตำแหน่งพวกนี้ไว้ก่อน มีแมนโฮ ตรงนี้มันจะมีซิงค์ล้างจานผมก็มีแมนโฮตรงนี้ เวลาเราจะ Copy ให้มันมาตรงๆนะครับ กดชิปค้างไว้ด้วยนะครับ มันก็จะล็อกแกนไว้ให้เรานะครับ Ctrl แล้วกดชิปค้าง นี่ผมทำแบบไม่ได้ใส่ระยะนะครับ เพราะว่าเป็นการยกตัวอย่างให้ดูเฉยๆนะครับผม ทีนี้ในแบบขออนุญาตเนี่ย ที่ปลายทางของมันนะ มันจะต้องมีเขาเรียกว่าอะไร ถังดักไขมันกับ บ่อดักขยะ ถ้าจะขออนุญาตต้องมีนะครับ บ่อดักขยะ อยู่อย่างนี้ เป็น จุดสุดท้ายก่อนนะครับ ก่อนที่จะระบายสู่ทางระบายน้ำสาธารณะ บ่อดักขยะก็จะเป็น บ่อสุดท้ายนะครับ ที่ออกจากบ้านของเรา ไปสู่ทางระบายน้ำสาธารณะนั่นเองนะครับ นี้เดี๋ยว เมนโฮเมน จะย้ายไปนี่ คือทีนี้การวาง บ่อพักเนี่ยก็อาจจะใส่ระยะไปด้วยก็ได้นะครับ แต่ของผม ยกตัวอย่างให้ดูเฉยโอเค นะครับจากนั้นนะครับ เราก็จะมาดูสัญลักษณ์ตัวนี้เห็นไหมครับท่อน้ำโสโครกผมใช้สีน้ำเงินเส้นหนานะครับท่อน้ำทิ้งสีเขียวท่อน้ำใช้สีแดงอันนี้แล้วแต่ ใครจะไป กำหนดให้เป็นสไตล์ของตัวเองก็ว่ากันไปนะครับ ผมจะเขียนท่อตัวนี้ก่อน แต่เวลาผมเลือกผมก็จะมานี่ครับผมจะแต้มมันก่อนแล้วผมก็จะมาจับดินสอนะครับ ผมปิด Auto Join Line กับ เปิดนี่ไหมเปิด Auto Join Line ไว้กับปิด Object Snap ไว้ ครับ แบบนี้ ทีนี้นี่ ไอ้ท่อน้ำล้นตัวนี้อ่ะ4 นิ้วเลยผมใส่4 นิ้วเลยแล้วกันเพราะว่าออกจากถัง บำบัด ต่อมานะครับ น้ำทิ้งน้ำทิ้ง รูระบายน้ำจะอยู่ตรงนี้นะครับ ผมก็ ลากมาก่อน ลากจ่อไว้ก่อนนี้นะครับ ตรงนี้มันจะมีซิงค์ล้างจานนะครับ ถือโอกาสวาดซิงค์ล้างจานไปเลยแล้วกัน มีซิงค์ล้างจาน สมมติเป็นงี้นะครับ คร่าวๆโอเค ซิงค์ล้างจานก็จะต้องมีน้ำทิ้ง ก็เข้าสู่บ่อดักไขมัน น้ำทิ้งเข้าสู่บ่อดักไขมันนะครับ เดี๋ยวมาดู Scrapbook หน่อย เลือกห้องน้ำสุขภัณฑ์ ผมก็จะมาเอา รูระบายน้ำทีนี้รูระบายน้ำเนี่ยเดี๋ยว มัน1:25นะครับแต่แบบเรา1:50นะครับเราก็มาเลือก1:50ก็จะ น้ำก็จะลงมาแล้วครับ รูระบายน้ำไว้ตรงนี้โอเค ต่อไป สะดืออ่างสะดือซิงค์ ก็เหมือนเดิมเนี่ยครับมัน1:25นะครับ เราคลิกขวาปรับสเกลเป็น1:50นี่ครับ อันนี้ ใครที่ได้ Scrapbook ชุดนี้ไปนะครับกับ template ของผมไปนะครับก็เนี่ยการทำงานก็มีเนี่ยปรับสเกลเลยเห็นไหมครับถ้ามันดูว่าดำๆนี้ครับ แก้ไงนะครับก็มา ที่หน้าที่2นะครับ shape เปลี่ยน line weight นะครับใส่ 0.2 เห็นไหมครับมันก็จะ เส้นก็จะบางลงครับ ทีนี้นะครับ เดี๋ยวเรามายังไม่ได้วางท่อใส่ท่อนะ นี่คือแนวท่อระบายน้ำ เราก็หยิบท่อไปใช้ ทีนี้นะครับเมื่อกี้นี้เดี๋ยวผม เมื่อกี้นี้เกิดอะไรขึ้น ผมคลิกแล้วมันไม่ติดท่อเห็นไหมครับมันไม่ติดท่อ นะครับ แต่มันจะไปติดเส้นนี้เพราะฉะนั้น ถ้าไม่ติดท่อแสดงว่า ไอ้เส้นเนี้ย นะครับ มันมี fill แต่มันเป็น fill แบบใสเห็นไหมครับ fill แบบโป่ง นะครับมองเห็นทะลุข้างหลัง เพราะนั้นเราปิด fill ปุ๊บ มันก็จะคลิกได้เห็นไหมครับ ลองคลิกที่เส้นเห็นไหมครับมันจะขึ้น fill นี้มาพอเปิดนี้ปั๊บเราคลิกไม่ได้ วิธีแก้ก็มี2แบบ นะครับมาปิดที่ fill ตัวนี้ หรือ จะคลิกขวา แล้วเลือก bring to send to back ปุ๊บเราก็จะคลิกนี้ได้ บางทีมันอาจจะเกิดปัญหาอย่างนี้ได้ครับ ซึ่งก็มีวิธีแก้นะครับ ทำไมผมถึงทำคลิปยาวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการใช้โปรแกรม Civil หรือ Layout เพราะว่าเวลาทำคลิปยาวๆเนี่ยในระหว่างการทำงาน มันจะเจอปัญหาไปด้วยนะครับ มันจะไม่ราบรื่นมันจะเจอปัญหาไปด้วยเพราะฉะนั้น เมื่อเจอปัญหาปั๊บ ผมก็จะหาวิธีแก้ผมก็จะบอกวิธีแก้เลยสำหรับบางคน ที่ยังเป็นมือใหม่บางทีไม่รู้จะแก้ไงเลยนะครับ เพราะฉะนั้น พอดูคลิปยาวๆเงี้ยมีวิธีแก้ปั๊บ เขาก็ จะแก้ตามได้แล้วก็จะ ทำงานได้นะครับ นี่คือประโยชน์ของการทำคลิปยาวๆนะครับ บางทีทำคลิปสั้นๆมาก็คือ ความต่อเนื่อง บางที คนเขาไม่เข้าใจนะครับ แทนที่เขาจะรู้สเต็ปว่าเอ้ยพอเสร็จขั้นตอนนี้ ไปขั้นตอนไหนไปขั้นตอนไหนพอมันมีหลายๆคลิปที่เป็นสั้นๆมาปั๊บ เขาต่อไม่ถูกนะครับเรียงลำดับไม่ถูก เขาก็จะงงอีกทีนี้ ผมก็เลยเลือกทำคลิปยาวๆไปเลยถ้า เกิดข้อผิดพลาดเจอปัญหาก็แก้กันเลยนะครับ อย่างนี้ก็บิงขึ้นมาปุ๊บอย่างนี้ก็ได้นะครับ อันนี้ก็เสร็จนะครับ หรือจริงๆแล้วมันจะมีข้อความด้วยนะครับพร้อมลูกศรว่า slope ทีนี้ถ้าเรา ไม่มีเราก็สามารถขีดเส้นนี้ได้เลย พอขีดเสร็จนะครับ คลิกที่เส้น start arrow end arrow นะครับเรา start ปุ๊บ ลูกศรก็ชี้ไปทางนี้เห็นไหมครับ นี่คือทิศทางน้ำไหลนั่นเองเห็นไหมครับ ทิศทางน้ำไหล นี่ก็เหมือนเดิมครับก็เขียนได้เลยลากไปเลยนะปึ๊บ จริงถ้าเอาเร็วๆผมเขียนแบบ เนี่ยเอาไปเลยปึ๊บ ปึ๊บ นะครับ ตรงปลายก็เขียนว่าระบายสู่ทางระบายน้ำสาธารณะก็ใส่ข้อความใส่อะไร เสร็จหรือยังครับเหลืออะไรครับ นี่ครับ มันจะต้องมี เมนโฮอีกจุดหนึ่งนะครับ เพื่ออะไร เพื่อมารับ น้ำ ถ้าเราไม่ทำงี้เราก็จะต้องเดินมาลงตรงนี้นะครับแต่ทีนี้ จะ ต่อตรงนี้แล้ว มาลงเมนโฮตัวนี้แล้วกัน ประมาณนี้ ออกแบบดูนะครับไม่ยาก หลังจากนั้น เดี๋ยวนะ แมทมันหน่อย ให้มันเป็นสัญลักษณ์เหมือนกัน จากเมนโฮ ตัวนี้นะครับ มันก็จะวิ่งมาลง เมนโฮตัวนี้ นี่ จริงๆเราจะใส่เป็นท่อใยหินแบบนี้ก็ได้นะ หรือจะฝังท่อมาอย่างนี้ก็ได้แต่จริงๆแล้วควรจะเป็นท่อใยหินนะ โอเค แต่นี้ก็เอางี้ก็เป็นอันว่าเข้าใจกันแล้วกันนะครับ ผมว่าหลักการทุกคนมีอยู่แล้วนะครับ ในการเขียนแบบก่อสร้าง ก็ไปดูเอานะครับอันไหนมัน ควรจะ เป็นสิ่งที่ถูกต้องก็ทำไปนะอันนี้ผมมายกตัวอย่างการใช้งานโปรแกรมเป็นหลักนะครับ ไม่ลงลึก ในเรื่องของ ทฤษฎีนะครับ ก็เป็นนั้นว่า เหลืออะไร เหลือท่อน้ำดีเหลือท่อน้ำดีน้ำท่อน้ำใช้นั่นเองซึ่งเป็นสีแดงปั๊บ มิเตอร์ทางไหน ผมให้มิเตอร์อยู่ทางนี้อยู่ทางริมนี้แล้วกัน ก็ลากไปเลย ปึ้ง จะไปที่ไหนบ้างนะครับ เลือก Object เนี่ย ต้องมาเข้าครัวนะครับ เข้าครัว เข้าก๊อก เข้าก๊อกเสร็จนะครับ ตรงนี้ก็จะต้องเป็นน้ำของอ่างฝักบัว ก็ทำลายมา ทำลายมา อ๋อเดี๋ยวนะครับดูตรงนี้ด้วย ไม่ให้มันทับ ไม่ให้มันทับ ถังบำบัด ง่ายๆครับ อันนี้อะไรครับสายชำระ สายชำระก็ต้องต่อ ดีแล้วในสายชำระเนี่ย เดี๋ยวครับแล้วก็ในส่วนของชักโครกก็จะมี ท่อน้ำดีซึ่งเป็นสายอ่อนนะครับ อยู่ทางล่างของ หม้อน้ำชักโครกตัวนี้ เราก็แค่ เดินเมนไว้ เดินเมนไว้แบบนี้ คือเป็นการแสดงสัญลักษณ์ ว่าท่อน้ำดีไปทางไหนบ้างนะครับถูกจ่ายไปทางไหนบ้าง ก็เท่านั้นเองนะครับอันนี้ไม่มีอะไรมาก สัญลักษณ์มิเตอร์มาวาง เลื่อนมาไว้ข้างหน้าปุ๊บก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้ มีอะไรครับจริงๆมันจะต้องมีประตูน้ำสัญลักษณ์ประตูน้ำอันนี้ไม่มีนะ มีสัญลักษณ์ประตูน้ำนะครับ เราเขียนแบบ freehand มาเลย ผมปิดเนี่ย นี่คือสัญลักษณ์ประตูน้ำผม หน้าหลังมิเตอร์ ใส่หน้าหลังเลย โอเค มันก็ต้องเป็นสีดำเนาะ อันนี้ก็เสร็จแล้วครับ เหลืออะไรเหลือระบุข้อความข้อความ ผม มาที่หน้าผังบริเวณก่อน มาดูของเก่าทำอะไรไว้ก็ Copy ไป ของเก่าก็ Copy ไปเลยครับ ต้องเสียเวลา มาทำใหม่ทุกอย่าง วางดูก่อน วางเสร็จนะครับ ตัวนี้ ดับเบิลคลิก ก็เลือกลูกศรมาจิ้มปึ๊ก เห็นไหมครับ มันคืออะไร นั่นก็คือระบายน้ำทิ้ง สู่ทางระบายน้ำสาธารณะเจาะไว้ เป็นนั้นว่ารู้กันตัวนี้นะครับ ประปาใช่ไหม โอเค หมุนให้มัน ได้นี่ก่อน ทีนี้ถ้ามันไม่ snap นะครับ ให้มาเลือก object snap แล้วค่อยหมุนนะ เราได้เห็น เท่านี้ครับ แปลนสุขาภิบาลผมก็เสร็จแล้ว ทีนี้เราก็แค่มาแก้ เก็บรายละเอียดเล็กๆน้อยๆ แต่งแบบ ให้มัน เรียบร้อย ดูรายละเอียดต่างๆนะครับมีอะไรผิดก็ แก้ไปอันนี้จริงๆแล้วก็เสร็จแล้วนะครับเนี่ย